บีม กวีเปิดไอจีต้อนรับลูกสาว เผยชื่อเล่นเบบีน้อยทั้งสองคนแล้ว เรียกว่าเป็นครอบครัวใหญ่ได้สมบูรณ์แบบแล้วสำหรับครอบครัวของพ่อบีม กวี และคุณแม่ออยอฏิพรณ์ หลังจากที่ต้อนรับสมาชิกใหม่อีกสองสาว ในวันฤกษ์ดี ยี่สิบสอง ตุลาคม ได้โพสต์ภาพแรกร่วมเฟรมกับลูกสาวตัวน้อยทั้งสอง อยู่ในอ้อมกอดพ่อบีม กวี พร้อมกับรอยยิ้มแห่งความสุขของทั้งคู่และออยที่ถึงแม้ว่าจะเพิ่งคลอดลูก แต่คุณแม่ลูกสี่ก็สวยมากด้วย ซึ่งหลายคนต่างรุ้นชื่อของเบบีน้อย ที่ก่อนหน้านี้พี่ชายฝาแฝดได้บอกกับพ่อๆไปว่าจะตั้งชื่อน้องสาวทั้งสองคนว่าน้องแอนนาโมกับน้องกอริล่า ทำเอาพ่อๆถึงกับเหวอ ล่าสุด ยี่สิบสาม ตุลาคม บีม กวี ก็ได้เผยชื่อเล่นของลูกสาวทั้งสองคนออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว โดยมีการเปิดอินสตาแกรมให้กับเบบีตัวน้อย ด้วยชื่อไอวาอันนา หรือชื่อภาษาไทยคือน้องไอวาและน้องอัญญานั่นเอง ขอขอบคุณภาพจากคุณบีม กวี และแหล่งข่าวจากสยามนิวค่ะ